คือของหลวงปู่สุดนี่บอกได้เลยว่าแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เมตตา
ครับ
ควบคู่กันไปทั้งหมด
อ่ะอาจารย์ชาติขอเบอร์อีกรอบครับผม
ครับเบอร์
ถ้าใครจะศึกษาเรื่อง พระของหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับหรือว่าแถบนี้นะครับ
ก็โทรมาคุยมาปรึกษาได้
ครับ
082 789 2567
หรือมาที่หลังโบสถ์วัดกระตุมนะ
ได้
พอได้ไหมเนี่ย
ถ้าจะมาหาก็ ต้องเป็นรอบเย็นๆสักหลังจาก5 โมงเย็นไปแล้วอยู่ตรงข้ามกับหน้าซีเจตรงปากประตูวัด
อ่า
ขายปลาหมึกอยู่
อ่า
ถ้าจะมาคุยด้วยตัวเองแต่ถ้าโทรมาได้ทุกเวลา
ครับ เนาะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ชาติมากเลยครับผม
ครับผมครับ ชายทะเลกะหลง
ครับ
ไม่ได้ตอกโค้ด แต่เซียนไม่เล่นเซียนบอกไม่ทัน จริงๆรุ่นนั้นน่าทัน มา จะไม่อธิบายไม่บอก
ครับ ในภาพนี่ก็คือตะกรุดตีใหญ่ตะกรุดโทน
ตะกรุดใหญ่ๆครับผม
เห็น
ที่ออกที่วัดนาฝาง
หน้ากวางนะ เห็นแล้วเหมือนกับว่ามีอายุเลยนะ คนที่ชอบคนที่เล่นหรือว่าเซียนนี่เขาเห็นเขารู้เลยนะครับ
เขารู้อันนี้เขารู้
อันนี้นี่อยู่ในพิมพ์อะไรไหมครับอย่างนี้เรียกว่าอยู่ในพิมพ์ไหม อยู่ในรุ่น คือเซียนเขารับใช่ไหมครับรุ่นนี้ ครับ ในภาพนี่ก็คือตะกรุดตีใหญ่ตะกรุดโทน
ตะกรุดใหญ่ๆครับผม
เห็น
ที่ออกที่วัดนาฝาง
หน้ากวางนะ เห็นแล้วเหมือนกับว่ามีอายุเลยนะ คนที่ชอบคนที่เล่นหรือว่าเซียนนี่เขาเห็นเขารู้เลยนะครับ
เขารู้อันนี้เขารู้
อันนี้นี่อยู่ในพิมพ์อะไรไหมครับอย่างนี้เรียกว่าอยู่ในพิมพ์ไหม อยู่ในรุ่น คือเซียนเขารับใช่ไหมครับรุ่นนี้
คือ พูดง่ายๆส่วนใหญ่เซียนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้แค่3 สีครับไอ้2 สี
สองสี
ที่มีเชือกคาดเอว
อ๋อ
แล้วมีลูกสะกดสองข้าง
ครับครับ
แต่อันนี้คือจะไม่มีลูกสะกด
อืม
ไม่มีเชือกคาดเอว
อืม
ก็แยกจาก ของวัดกะหลงเนี่ยไป
จริงๆปูสุดก็ปลุกเสกนะ
ผู้สุดก็ของผู้สุดเลยไง
แต่ว่าเอาไปออกที่อีกวัดหนึ่ง
ก็เหมือนเหรียญ